สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูกับแกล้มทำง่ายมาฝากกันค่ะ เมนูที่เราจะชวนเพื่อนๆมาทำในวันนี้นะคะ มีชื่อเมนูว่าปีกไก่คั่วพริกเกลือค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีปีกกลางไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา แป้งมันหรือว่าแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะ หกสิบ กรัม รากผักชี สาม ราก กระเทียมประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ แล้วก็พริกขี้หนูอันนี้สามารถใช้ได้ตามชอบนะคะ เมื่อเราทราบส่วนประกอบต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำปีกกลางไก่ของเราเนี่ยมาคลุกกับแป้งมันหรือว่าแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะ คลุกให้ทั่วทั้งชิ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเคาะเอาส่วนเกินของแป้งออกนะคะ แล้วเราก็คลุกแบบนี้ทุกชิ้นเลย แล้วก็พักเอาไว้ สิบ นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราพักไก่เอาไว้ สิบ นาทีเนี่ย เราก็จะมาทำตัวพริกเกลือเอาไว้ค่ะ เราจะนำรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยมาสับให้ละเอียดค่ะ เราสามารถสับทั้งสามอย่างนี้รวมกันได้เลยนะคะ เมื่อสับจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเนี่ย เราก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเมื่อครบ สิบ นาทีแล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่าไก่ของเราเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยจะดูดน้ำไก่ออกมานะคะ แล้วก็ทำให้แป้งเนี่ยบางหายไปหมดแล้ว เราก็จะนำมาคลุกกับแป้งมันซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เมื่อคลุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไป พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่ปีกไก่ของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนปีกไก่ของเรามีสีเหลืองกรอบดีนะคะ เมื่อไก่ของเราสุกกรอบดีนะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักเอาไว้ก่อนค่ะ เราจะตั้งกระทะใหม่อีกหนึ่งกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลางใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเมื่อกระทะร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่พริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปผัดแบบนี้ค่ะ ผัดไปจนสามอย่างนี้ส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังไหม้นะคะ ถ้าไหม้เนี่ย ไก่ของเราจะออกรสขมนะคะ เมื่อผัดจนเขาหอมดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถใส่ผงปรุงรสไก่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายเฮลตี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากใส่เกลือลงไปผัดจนเขาเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่ไก่ทอดของเราลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ตัวปีกไก่ทอดของเรากับตัวรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยเข้ากันดีค่ะ เมื่อคลุกเคล้าจนเขาเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็ปิดไฟแล้วก็ตักขึ้นจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปีกไก่คั่วพริกเกลือของเราในวันนี้ เป็นเมนูกับแกล้มที่ทำง่ายเหมือนที่บอกตอนแรกนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีเมนูไหนที่อยากให้ทางช่องของเราทำให้ดูเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ